ผมติดพิษอีกแล้ว
แต่ไม่ตายใช่ไหม
มันก็ตายอ่ะถ้าเกิดว่าโดนตีหรือว่าตกหลุมอะไรสักนิดนึงอ่ะก็ตายเลยเพราะว่า มันเหลือแค่ครึ่งหัวใจอ่ะ
โอเคตามมา
หน้ากากของคุณหน้ากากของผมมันอันเดียวกันเหรอ
ก็อันนี้กันดิ
ทำไมคุณไม่เป็นไรทำไมผมเป็นอ่ะ
คุณของคุณมันมีเขียนชื่ออะไรบ้างล่ะ
มันก็เขียนแค่หน้ากากกันนักไอแมสอะไรสักอย่างอ่ะกันนะ
แก๊สมาร์กอะไรเงี้ยนะ
เออ
ไม่รู้แล้วอะ
หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมขอดูก่อน เอ้าของผมมันเขียนว่าหัวผู้เล่นว่ะ
อ้าวก็คุณวางแล้วก็ทุบไง
เออว่ะโอเคได้แล้วหรือเปล่าวะ โอเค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 เดี๋ยวผมคุณมาหาผมก่อนมาหาผมก่อน
ทุบมันมีเขียน
คุณอยู่ไหน
ก็อยู่คุณเนี่ยนี่ไงอยู่นี่
เอออยู่นี้ไปก่อนเดี๋ยวผมขอไอ้เพิ่มเลือดอะไรแป๊บนึง
ผมถอดเมื่อไหร่หมดแล้วผมตายแน่นอน แล้วชุดอะไม่ได้เหรอ แล้วชุดอะมันมีชื่อเขียนไหม
ไม่ชุดมันถอดไม่ได้นี่ถ้าถอดปุ๊บก็จบเลยอะผมอะ ร้อนตายห่า
ไอ้ชุดผมเนี่ยลองชุดผมเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรใส่หมวกแล้วไม่เป็นไรแล้ว
โอเค
แคทมาร์คเพราะว่าเมื่อกี้มันเขียนว่าหัวคนไง เออ เดี๋ยวผมขอกินน้ำแป๊บ
ไป
ไม่งั้นเลือดไม่เพิ่ม
คือตรงไปอีกนิดนี่คือไปอีกสถานที่หนึ่งเลยนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ถ้าตรงไปเนี่ยออกแบบเลยนะ ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่อะแหละ
ไปไหนไปไหนเดินไปดีกว่าปะ
นะ
ตอนนี้เลือดผมย
ตรงไปั
งเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่
อืม มันเป็นที่แบบกว้างใหญ่มากเลย
เฮ้ยแต่พอเข้ามาในนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่าผมไม่ยินเสียงเลยอะ แม้แต่เสียงเดินเสียงอะไรไม่ได้ยินเลยอะ
มันต้อง ถูก
เหมือนกันปะ เสียงเดิน
ไม่ได้ยินเสียงทุบเสียงทุบไม่มี
เออไม่ได้ยินเสียงเดินเสียงทุบก็ไม่มีเออใช่ นี่เสียงอะไรไม่รู้มันคลอต่อเดี๋ยวว้าวว้าวว้าวอย่างเงี้ย
เสียงธีมเพลงโง่อันนึง
เออ
ต่อไปต้องบินแล้วนะเพราะข้างในมันค่อนข้างอันตรายอยู่
<laughs> บินเหรอแป๊บนึงนะ
อย่าไปยิงเลยเก็บกระสุนไว้ดีกว่าเดี๋ยวหมด
ถ้าบินเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม กินน้ำแป๊บ
ก็ว่าอยู่ทำไมผมคิดว่าปืน มันบั๊กหรือเปล่าวะทำไมเสียงไม่มี
ไม่แต่เสียงปืนอะมีแต่ว่าเสียงทุบเสียงเดินอะไม่มี
ตอนยิงอะไม่มี
ใช่เหรอผมยังได้ยินเสียงคุณยิงปืนอยู่เลยปังปังปังอยู่
ไม่ตก แต่มันยิงแบบดีเลยอะ
เออใช่มันจะดีเลย ไปทางไหน
เอ๊ะ
อุโมงค์เนี่ยเหรอผ่านอุโมงค์นี้ผ่านอุโมงค์นี้ไปก็นี่แล้ว
ใช่แต่เราจะเก็บค่าติไว้ไง
ก็เมืองใหม่ละ บินใช่ปะ
อืมกดชิปไปด้วยนะ ฮะ
อะไร
ไปอีกฝั่งหนึ่งคือฝนตกคืออะไรวะ
ก็ตรงนี้ไม่เออว่ะ
จะเดินเรื่อยไปรีบไป
ไม่ใช่ว่าตกแมปแล้วเหรอฝั่งนู้นมันไม่ใช่ว่าตกขอบแมปไปแล้ว
ถ้าเหมือนถ้า ไม่หรอก
อ๋อใช่มันถ้ามันเป็นอุโมงค์นี่เนาะอุโมงค์เข้าไปกันฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
ตามผมมา ใช่ ไม่วันตกแมปหรอก
โอ้อะไรวะเนี่ย
จำไว้ว่ามันไม่วันตกแมป แล้วกดชิปค้างกดชิปค้างไว้นะว่าอย่างเงี้ย
นี่ นี่มานี่ โอ้ผมเจอสปอร์เอาละมึงเอ้ยเอาละมึงเอ้ยเอามึงเอ้ย
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นหมดแล้ว
โอ้อันนี้มันอะไรเนี่ย เฮ้ยผมเจอตัวใหญ่ว่ะ
นะ
เห็นปะ
ไหนวะเห็นเนี่ยนะ
นั่นไงนั่นไง เออ อุ้ยเยอะเต็มหมดเลย
ไอ้กองแกง ไอ้กองแกงเนี่ยนะ
ใช่ยิงดิ โหนัดเดียวจอดเลยว่ะ เฮ้ยไอ้ตอนนี้คือเรายังไม่ได้นี่ป่ะเรายังไม่ได้ไอ้อะไรวะ
ฟาร์ม เวลไป
ไอ้ตัว ไอ้ผงเรืองแสงอะเราก็เจอ creeper ก็ฟาร์มหน่อยนะ
ใช่
เดี๋ยวผมเก็บเอง creeper อะ ผมเก็บนี่ไว้
อุ้ย พี่โต
ไหน ไหนไหนไหนพี่โต
อะ
เฮ้ยพี่โตว่ะ ตายเอ้าทำไมมันตายง่ายจังวะปกติมันมีกี่ชีวิตไม่ใช่
เฮ้ย อ๋อไอ้แมนผมเจอหมด
Enderman
เนี่ยบอกแล้วฟาร์มเนี่ยดี
ผมหานี่ป่ะเราหาที่นอนป่ะผมเกลียดเสียงฝนป่ะ
มีตามมา
นู่นไงนู่นไงฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
ตรงไปตรงตรงไปตรงไปตรงไปนั่นแหละ มันจะมีมันคือโคลอสเซียมหรือเปล่าไม่รู้แต่ใหญ่มากใหญ่แบบสุดๆเลย
โอ้
ผมยังไม่เคยเข้านะแต่มันก็
มาแล้วครับ
แล้วจะมีเสียงทำไมวะโดยที่แบบมันศัตรูมันไม่มีอ่ะ เนี่ยเสียงมาอีกแล้วแต่ไปตัวไม่อยู่
ไอ้นี่ไง command block ไง
เบื่อว่ะ
<laughs> เสียงของ command เฉยๆ
ทุบมาให้หมดเดี๋ยวคุณทุบมาให้หมดเลยนะทีหลังนะ
นอนดีกว่านอนแถวไหนดีวะนอนตรงอัศจรรย์เนี่ยเหรอ เฮ้ยนี่ไงมันมีเตียงอยู่2
ไปหา
อันตรงนี้เลย
ไปบิน
มันฝรั่งมันฝรั่ง
บินดูรอบก่อน บินดูรอบๆก่อน
คือข้างสว่างแถวนี้น่าจะเป็น safe zone ของใครสักคน
safe zone ที่มีคนตายมหาศาลเลย
อู้มีม้าด้วย
ดี
แอปเปิ้ล
โอ้โหมองไปรอบๆแบบรอบไม่มีแต่อะไรรู้เต็มหมดเลยอะ
อืม เฮ้ยค่าสิผมลดมุรัวๆเลยอะต้องการนอนโดยด่วน นอนแล้วนะ
มันอยู่ไหนวะไม่เห็น แต่ในนี้นี่มันเป็นจุดที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยผมรู้สึก เซนส์ไม่ดีผมรู้สึกไม่ดีไม่รู้อะ
ทำไมอะ
รู้สึกแปลกๆกับที่นี่อะว่าแบบมัน เหมือนจะมีอะไรมากกว่าเนี้ย
<chuckles> มันเหมือนสนามลาดบอสเหรอ <chuckles>
เออ
ออกปะล่ะ ออกปะล่ะ
ก็ดี
ไป
เพราะว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้วอะมันมีแค่นี้
หรือว่าขับม้าไปดีวะ
ทำไมอะ โอ้เสียเวลา
ถ้าโลกนี้มันเป็นไอ้นี่จริงๆอะ โลกนี้แบบเป็นซอมบี้จริงๆอะ ไอ้สนามฟุตบอลแบบเนี้ยเป็นที่สุดท้ายที่จะเลือกมาทำ safe zone <chuckles> ไอ้เหี้ยมันดูไม่มีเชี่ยอะไรเลย
ดูสภาพดีโอ้โห
เออ
มันไม่มันสนามบอลนี่มันสนามรักบี้ปะเนี่ย
ไม่มันก็สนามกีฬาปกติแหล้ว
ไม่มันรักบี้นี่
ไม่รู้สนามกีฬาปกติแหละ ผมคิดว่ามัน
ไปชั้นอื่นไหมผมน่าจะมีมากกว่านี้
มี อุ้ยอันนี้อะไรอะ ห้องพักนักกีฬา
สภาพแต่
เปิดไฟ อ๋อนี่ห้องน้ำ
ไม่มีหรอก ออกจากนี่ไหมเราไปตรงจุดที่เราไม่เคยไปหรือว่าไงดี
เนี่ยผมกำลังเดิน
คุณอยากลงไปข้างล่างไหม
ลงไปข้างล่างไหนอะ
คุณอยากลงว่าคุณแค่ตามผมมา
อุ้ย ผมโดนอะไรเฮ้ยคุณหมอไอ้นี่หมอนี่
ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ
ก็ว่าอยู่โดนตัวอะไรตี
ต้องหมุน นู่นไงเห็นปะ
เต็มเลยว่ะ เฮ้ยนู่นอะไรปราสาทเหรอ
ไหนเฮ้ย
นู่นอะ
เฮ้ย
ทำเนียบขาวเหรอหรืออะไรอะ
เพิ่งเคยเอ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย
นั่นอะไรอะ
creeper
มี creeper ต้องเอา
อุ้ยอะไรเต็มเลยโอ้โห
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิจุดฟาร์มชั้นยอด
อะไรเต็มหมดเลย เฮ้ยตรงนี้มี spawner อุดเลย spawner ให้ไปโคตรเยอะอะ
โอ้ creeper โอ้มาถึงปุ๊บก็ได้เลย
เฮ้ย คุณบี
อ๋อ creeper เต็มเลยฮะ
ผมรู้แล้วมันอยู่ไหน
อะไร ทำไมอ่ะ
อย่าลงไปนะอย่าลงนะอย่าลงนะอย่าลงนะ ผมว่ามันอยู่ในนี้ เชื่อผมไหม
ไอ้พวกนั่นเหรอแดงๆอะใช่ป่ะ
เออนี่นี่นี่ดูนี่ดูดูดูนี่
อ่า ไม่ชั้นล่างชั้นบนเดี๋ยวผมมาเก็บไอ้นี่ก่อน เก็บดินปืนแป๊บ
เฮ้ย แม่งล่องหนมาแต่ไกลเลย ไปดูชั้นอื่นดีกว่าไป โอ้อะไรวะเนี่ย ที่ที่ไหนอ่ะผมอยากรู้ว่าที่นี่คือที่ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะ แต่มันอยู่ใกล้สนามไอ้นี่นะ สนามกีฬา
โอ้มีชั้นนี้มีชั้นนี้ด้วยเหรอ เออ
มันฝรั่ง
โอ้โห โอ้โหนี่อะไรเนี่ยอ๋อเหมือนสนามเอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไหนคุณอยู่ไหน
คุณบี นี่เนี่ย
อ๋อ
เดินตามมาอยู่ชั้นบนเนี่ย
อ้าวคุณชั้นบนนี่หว่า
ดูดิ อะไรก็ไม่รู้ใหญ่มาก ต้องขออนุญาตเปิดเช้า
ไหน ก็สนามบอลเนี่ย <chuckles> นี่มันสนามอะไรสนามบาสนี่ อ๋อมันคือสนามบาสลองไปดูกัน
ใหญ่เฮ้ยนั่นไข่ไว้ใครมันนอน
อ้าวมีใคร ใครมันนอนวะตอนนั้น
นี่อะไรเนี่ย
โอ้
แต่มันใหญ่ ไอ้บนนี้มันเนียหรือเปล่าวะ เนี่ย ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่น่ามีนะ หัวอาหารฐานที่นอนเป็นกว่าปะจะมืดละ
ว่าผมว่ามันมี ตรงเนี้ยแหละ นี่นอนกับพี่นี่เลยนี่นี่คนนี้เลย
นอนกับพี่เขา
นี่นอนกับพี่เขาเลย
<chuckles> พี่ผมนอนด้วยพี่อ่ะคนละข้างเลยวะอ่ะเอ้ยไม่ใช่
นะ พี่จะได้แบบพี่จะได้ไม่เหงา
<chuckles>
นะพี่จะได้ไม่เหงาเนาะ
อ่ะรอ <chuckles> ตั้งจุดเกิดแล้วเรารอ โอ้
เพราะว่าบทนี้น่าจะมีของว่ะ
มีของอะไรอ่ะ อันนั้นทองทองก็เยอะละอยากได้เหล็กอ่ะ
โอเคเดี๋ยวน้องก่อนเดี๋ยวค่อยขุดผมอยากรู้มันคือ ขี้สงสัยอยู่ อยากรู้มันคืออะไร
งั้นก็ต้อง งั้นก็ต้องขึ้นไปที่บนสุดก่อนป่ะ
ไม่จำเป็น
อ่ะคุณจะบินเหรอมันบินไม่ได้นี่ โอ้โห ไปขุดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เราคือ Minecraft จำไว้ ฮะ
ไปขุดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่ได้ขุดหรอกผมก็ขุดทางมาเรื่อยๆระเบิดทางมาเรื่อยๆผมก็ได้มาเองแหละ โอเคเข้ามาถึงแล้ว What the fuck
ไม่น่ามีอะไรผมว่า
นี่อะไรอ่ะ โอ้โห มีแต่น้ำแข็ง
เฮ้ยกระสุนมันไปถึงตรงนู้นเลยนี่หว่า อืม
ไม่ค่อยไม่มีอะไรเลย ทางขวาล่ะทางขวาเราอะ
เฮ้ยสนามบินเราก็ยังไปไม่ครบเลยนะเนี่ย
ใช่งั้น
สนามบินมันเหลือฝั่งทางนู้น
เรา
เอ๊ย
ใช่
ฝั่งทางนู้นแล้วก็
เททราย
รันเวย์ ในส่วนของรันเวย์ก็ยังไม่นี่อีกนะเรายังไม่ไปอีกฝั่ง
ทะเลทราย ส่วนข้างล่างอะเออข้างล่างเรายังไม่เคยไปเลย
ใช่ทะเลทรายเราก็ยังไม่ได้ไป โอ้เหลือเยอะมากเลยนะเนี่ย
มันเป็นแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะรอบๆมันเป็นสี่เหลี่ยมๆหมดเลย
ใช่มันต้องเป็นสี่เหลี่ยม เอาหือ
เฮ้ย มันมีลานเมตรงสนามบินเห็นปะ เห็นปะ
อะไรสนามบินเหรอ
อืมแล้วก็มีแล้วก็ตรงขึ้นไปอะ
ใช่มันจะมีทางตรงขึ้นไปอีก
เออไปไหม
นะเดี๋ยวผม mark แป๊บ โอ้โฮเหลืองแล้วกัน
ตรงเออเราตรงไปนะ
ใช่แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอกินข้าวกินอะไรก่อน คุณเลือดไม่ลดเหรอ
รถอยู่
ผมกระแทกไปเมื่อกี้เลือดลดแล้ว
สองหลอด
โอ้โฮ2หลอดผมเหลือ2หลอด น้ำก็หมดแล้วด้วยตอนเนี้ย
ไป
เฮ้ยน้ำเหลือขวดสุดท้ายแล้วอะ
เดี๋ยวเราก็ไปเติมน้ำอยู่ดี น้ำไม่สะอาด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สีเหลืองเหรอ นู่นๆฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงไปใช่ไหม
ใช่ตรงฝั่งนี้
คือตรงยิงยาวเลยนะ
ใช่แล้วไปเลยโอ้ยอย่ายิงยาวมากไปไอ้เหี้ยเกือบตก map เมื่อกี้
อุ้ยไฟไหม้เลยตรงนี้
map โหลดไม่ทันอ่ะ
เหมือนเราเป็นพระเจ้าเลยวะ
อย่าบินเร็วไปนะ ผมรู้แล้วว่าทำไมคุณตายบ่อย
ผมไม่หรอกผมจริงๆก็ตายไม่ตายก็ยังทำ
คุณบินเร็วเกินไปอะแล้วก็ตก map ตาย
จริงๆไม่ตายก็ไม่ตายก็ทำได้แหละแต่ผมติดเล่นตลอดเวลาไง
โอ้บ้านหลังนี้สวยจังเลยอะ
มันไม่จำเป็นหรอก ใช่
สระน้ำดูดีมากเลยอะ
จุ๋ม ถ้าเป็นของจริงนี่คือเราลงไปแล้วเราติดรังสีตายเลยนะ
<chuckles>
เอ้ยบนนี้อะไรอะ
อุ๊ยอันนี้อะไรอะ
อะไรอะ
โอ้โฮบ้านอะไรมหาเศรษฐี
โอ้โห โอ้โห
ต้องสำรวจเลยสำรวจเลยสำรวจเลยบ้านหลังนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
เฮ้ยนี่ทอง
เฮ้ย บี้
ฮะ
เฮ้ย ผมว่าปล่อยมันดีกว่ามันสวยดีดูนี่ดิบ้านรวยไม่รวยดูดิมีถังเลย
เฮ้ยมีรถถังอยู่หน้าบ้านมันคืออะไรทำเนียบขาวเหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อะไร
คุณดูดิ อะไรเนี่ย
ไหนอะ
โคตรหรูหราเดี๋ยวบินดูรอบๆดีกว่าไหม
เออหรูจริง
เออผมบินดูรอบๆก่อน
ไม่เผื่อมีเหล็กนะ
อุ้ยอะไรอ่ะสวยตัวนี้โคตรสวยเลย
มันคืออะไรมันคือทำเนียบขาวเหรอหรืออะไรอะ
ใช่มีเครื่องบินอย่างนี้ผมว่าใช่โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่สระน้ำขนาดนี้ผมไม่ใช่แล้ว
อืมเออ สระน้ำว่ะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อะไรคุณอยู่ไหนอะไม่เห็นเลย
คุณมาดูนี่
ไหนอะ ตรงสระน้ำเหรอ
คุณเดินอยู่คุณอยู่สวนป่าใช่ไหม
ใช่ผมอยู่ตรงป่า
เอามาก่อนเอามาตรงสระน้ำ นั่นแหละเออ
อืมมาอะไร
นี่นี่นี่เดินตรงไปเดินตรงไป นี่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 
ไอ้เหี้ยรูปหัวใจเนี่ยเหรอโอ้โหโคตรทอง มึงต้องรวยขนาดไหนเนี่ยโอ้โห
คุณบี คุณบีคุณบี ไม่ไหวแล้วว่ะ
<laughs> โอ้ต้องรวยขนาดไหนเนี่ย
แปลว่านี่คือทำเนียบขาวแน่นอนนั่นเป็นทำเนียบขาว
เออน่าจะเป็นทำเนียบขาว ผมลองไปดูข้างในนะ
โอ้ย
ข้างในมีอะไรบ้างอะ
รวยจริงๆเว้ย
ข้างในแม่งหรูมาก
หรูกว่าบ้านผมอีกบ้านจริงๆอ่ะ
โอ้บ้านจริงๆบ้านจริงๆคุณหรูขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่งใหญ่มากเลย ไม่หมูหรูบ้านผมอีก
ได้เศษเสี้ยวนี้เดียวก็หรูชิบหายวายป่วงแล้วนะ
ไม่แม่งหรูกว่าห้องน้ำบ้านผมอีก เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ห้องก็ห้องน้ำไม่ทำเป็นทองคำและเพชรเออเผื่อเจอเพชร
นี่ผมก็กำลังหาอยู่เนี่ยตอนนี้
เออ
โอ้มีอาหารให้กินฟรีด้วย ยำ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  อร่อย
อืมรู้สึก ขุดแล้วรู้สึกบ้านรวยเลยเว้ย เอ๊ะชั้นบนจะมีอะไรหรือเปล่าวะ
โอ้ กำลังหาอยู่เหมือนกัน
อย่างนี้ต้องบินขึ้นไปดู
โอ้ห้องน้ำ นี่ต้องไปห้องใหม่ก่อน
ว้าวอุ้ยชั้นบนนั้นชั้นเขาบอกชั้นบนคือชั้นที่หรูหราที่สุดแล้วนะ
โอ้ผมกำลังขึ้นไป
อืมทำมองเลย
ขึ้นไป
สวัสดีนะ เอ้ยบ้านนายกเปล่าวะไอ้ใหญ่ขนาดนี้
อืม อุ๊ย
ชกเข้าไปเลย
โชคทนทานว้าว เก็บครับ
เสียงอะไรวะ ผมเกลียดเสียงซอมบี้มากเลย ไม่ใช่เกลียดผมเรียกว่ากลัวมากกว่า
โชคเหรอส่วนใหญ่ โอ้โหวิ่งเร็วโจมตีแรง2ความเร็วบวก 20% เลยอะ6 damage ไอ้ยาโคตรดี
อะไรวะ คุณดูชั้นบนสุดสิน่าจะมีอะไรที่มันสุด
โอ้โหแอปเปิลทอง3ว้าว เสร็จสิครับอย่างนี้โอ้แอปเปิลทอง6 <laughs> เอ้ยได้แอปเปิลทองมา6หน่วยเลยว่ะ
คุณทำอะไรนะฮะ
ฮะ เฮ้ย เสียง
หน้าฉันเนี่ยแหละ
โอ้ โห อืม มีเสียงซอมบี้เต็มไปหมดเลยอะ
แม่งก็อยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยนี่มันคลับชัด
แล้วคลับมาอยู่อะไรในนี้
ๆคลับคนรวย
โอ้ภาษีครับภาษี
โอ้โฮอะไรเนี่ย
ชุดมันได้ให้อะไรบ้างอ่ะดูดิ
Enchant ทุกชุดเลย เฮ้ย Enchant ก็กากอะไรมาก
โอ้ก็ไม่มีอะไรมาก
เห็นแล้วมันน่าเผาจริงๆเลย
ไม่มีอะไรเลยอะ
แต่มันมีชั้นบนด้วยนะ
บนสุดที่ปีนขึ้นไปนั่นเหรอ
ผมไม่ได้คืนไปเลยนะ
ลองปีนขึ้นไปดูป่ะ
ไม่มีอะไรหรือเปล่า ไปดิ
มีอะไรป่ะปึ๊บ โอ้ อะไรอ่ะหอนาฬิกา ไม่มีอะไรเลย ก็รัวเลย โอ้ นี่ก็บนสุดแล้วนะ
เฮ้ย ตรงนี้บนนี่ตรงไหนเนี่ย ฮึบอืม
มันปีนยังไงวะ มันปีนยังไงนะอ๋อเจอแล้วเฮ้ยชึบอ่ะ อันนั้นมันก็ทางเดิมนี่
อ๋อมีซอมบี้อยู่นี่หว่า อ๋อไม่มีอะไรหรอก
เอออันนี้ก็เป็นแค่โครงโง่ๆ
นี่อะไรอะ ไม่รู้นี่
ฮะ